อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมาเอาปลานิ้นนะครับอยู่บ้านอามี่รอนนี่นะครับผมมาเบิ่งกันว่าปลานิ้นเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ตัวใหญ่ส่ำไหนผมว่าใหญ่กว่าอยู่ตลาดสดอีกนะครับเลี้ยงไว้แต่บ่กินนะแต่ซุ้มมาเลี้ยงสิมากิน
ซุ่มมาเลี้ยงอยู่บ่ดี
ซุ้มมาเลี้ยงสิมากินทางไหนอามบ่บ่ไหนบ่นี่มานำมานำมาโอ้โหอาณาจักรกว้างขวางครับผมแล้วอยู่น้ำกินมือก็อยากเบิ่งมะพร้าวขึ้นล่ะโอ้มะพร้าวน้อยนี่คือหำเจ้าของอันสวนแต่ว่า
เอา
เป็นอย่างว่าสั่นเดียว
บ่แม่นมันปวดปวดอีกแล้วนะ
ถือไปเงาๆ
เดี๋ยว มามาพี่
โอ้ย
มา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 
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปก่อน
มาดูครับ โอ้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
รถเจ้ายืนตักทั้งสั่นล่ะ
เออปื๊ด
กูจะตกไหมเนี่ย
อื้อหือ
โอ้ยมันตัวน้อยพี่
เอาติ
ตัวน้อยโพด
ปาดเบิ่งนี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตัวน้อย
ตัวน้อยเอามันมันอยู่
หาแนวกินแรง
อยู่ในสายคือมีตัวใหญ่ป่ะอู้ตักเอาแต่ตัวน้อยเลย
พักเอาลวดปลาหลายพวก
เอาเจ้าต้องเอาลงก่อนลงก่อนหรออันนั้นเห็นป่ะเห็นป่ะปึ๊บ
ฮะ อื้อหือเอา
โอ้ย
ผิดตัว
โอ้ยพักเนี่ย
ขอเจ้าต้องเอาลงข้างล่างนะเออ
อ๋อลงข้างล่างก่อน
อ๋อ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ นั่นน่ะเห็นป่ะโอ้
เออ โอ้ใส่
ยบอกคือเลย
มาขึ้นหรอกมาขึ้นหรอกอามอาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอา
พี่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 พวก
ไอ้
นี่เนี่ย
ตัวตักมาขึ้นหรอก
เออนั่นน่ะโอ้
เนี่ยโอ้
โอ้
ย
ยมีแต่น้อยอยู่ของตักเลย
นี่แม่นี่แม่
มันได้ป่ะน่ะ
บอสตัวใหญ่มันมันไปแห้งไหม
บ่เนี่ยเจ้าบ่เจ้าหมายถึงว่า เออ เจ้าเอาข้างไว้ก่อนข้างล่างกันเนาะ
เออ
น่ะเห็นว่าตัวใหญ่น่ะ โอ้ยตายแล้วเอาตัวนี้ก็เอาซะท่าน
โอ้
บ่ได้กินดอก
ท่านบ่ได้
นะ
เจ้าเจ้าต้องเอาข้างไว้ก่อน
เอาข้างเลยดิ
ให้คนชนะ
มันสิอิ่มก่อนได้ป่ะที่นี่
เนี่ยแต่ยังเอาสิอิ่มก่อนนี่นะ
ให้คนอื่นตักจอน
เดี๋ยว
ได้บ่เนาะมันตื่นเลย
ได้ปลาบ่เนอกแบบนี้เนาะ
โอ้ยที่ได้ปลาป่ะนี่
โอ้
อามบ่คือดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเงี้ยเขาแล้ว โอ้ติดเออเอองานมาเขินหามเลย
ตัวน้อยโพด
เอาไปก่อนละหน่อยเอาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้อืม
ให้ก็น้ำใส่
ได้ละ เออวางไปถึงกันไปอามนี่ไหมมีตัวใหญ่ไหมทางนี้ไหม
เออก็เอาบ่ได้
เอาคือตายก็ถือก็ตัวน้อย
เออ
จับปลากันครับ
จับปลากันครับผม
จับปลาสองมือยังไม่ได้เลยครับตอนนี้
กูอยากกูตกน้ำอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวตกน้ำพอได้
เอาแหมาสวบเอานี่มึงเอ้ย
ไม่มันเลือกตัวไปได้ไง
เฮ้ยเขาก็ยืนตรง
แม็กแม็กแม็กแล้วมึงแหอยู่ในถุงปุ๋ยนะแบะ
ป๊าดมันมีแต่ตัวใหญ่ไหม
เขาไทยดอก
พูดล่ะบ่คือดอกตีคนไทยก็จนพอแล้วฮึบ
แหมตัวนี้
โอ้
ได้ตัวเดียวค่ะ น้อง น้องตัวเล็กมาก
นี่นี่นี่ไหม
เนี่ย
เนี่ยมันไปไว้ขนาดนี้เออนี่ไงอยู่นี่
ตัวหน่อย
หนักอยู่หนักอยู่
น้อยนะ
มันน้อย
มันมาแสบเลย
เอาตัวที่เทียบอยู่คือจะกินใช่ไหม
หืมไหน อ่าเอ้ยมึงเคยมาเอาเทียบบ่นี่
หืมเอ้ยข่อยตักให้พี่สูตัวใหญ่
บ่
เออบัดมือนั่นเพีย
กระถามนี่มีแต่ตัว
เปลี่ยนมือตักจอน
เอาเอาตักลองตากเบิ่งกัน
เฮ้ยแฮะ
เปลี่ยนมือตัก
บ่ได้เหรอวะ
ไอจอนแล้วหากินประมาณ
หาปลาหาอยู่หากินบ่ได้วะ
อีหลีมันหาบ่หานดอก หาอยากกระสา
มันต้องหาหอยตัวนี่
หาแต่ฮะ
นี่ไหมทางนี่ไหม
เนี่ยอยู่ข้างฟังยังมีเลยเห็นมั้ยนี่
แม่นอยู่ไหม นี่ไหมนี่ไหม
เออเตรียมอยู่นี่
เนี่ยมันบ่ได้ไหม
เอา
เออปลามันแค่ว่ะ
หมอแม่นี่มึงตักมาเป็น
แม่นปลาเลี้ยงมันนี่คือแค่เถอะ
มันไปเบิดแล้ว ให้น้องเขาตักเปลี่ยนจอน เปลี่ยนมือดู
ตัวโยนหัวหันแหนอีกพี่
เอาน้องลองดู
นี่ดีเราหากินประมาณดอก
ไอ้ปลาคือป่ะโอ้ปลาคือปลาคือพี่น้องอ่ะจับมาเลยอ่ะลองมึงดูโอ้ตาจนเงียบแตกแล้วท่านได้จักตัวอยู่เนี่ยได้สองตัว
ได้ตัวตัวน้อยๆหนึ่งจะขีดตัวนั้นน่ะ
อิ่มแล้ว
อืมไปต่อ
จนอิ่มเหรอ
นี่ตัวหน่อยเลยวะ
มาดูกันครับ อันนี้มือใหม่ครับผม เห็นบ่หายจอมคือกัน บ่ม่มแหดอกบ่ม่มแห
ตัวนี้
ผมว่าตรงแฮป่ะพี่
อืม นี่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 อึ๊บเห็นว่ามันแค่อีหลี
โอ้ มันโดดหนี
ต้องไปสาพุ่นบ่ สานี่ไงติ
ไงพี่
ฮึบนั่นเห็นบ่
ตานี่นั่นไงกว่า
สาใดสานี่เหรอไอ้ว่าไงนี่
ตาพี่ไง
นี่ครับผม
เอาสิเจ้าไปหาไว้สิ
อ่า
ลองปล่อยไปเลยอะเนี่ย
เออปล่อย
ไปเร็วตัวหน่อย
เราไปจับเขาบอกอยากจับมัน
เอาไปกัน มันก็มาหมุนเสียบอยู่นี่ดีแล้ว
เขาว่าเขาว่า
เอาเออ
ป้าบุญหลายเนี่ย
บุญหลายมึงรอด
บุญรอด
นี่ครับผม ไม่คอยเบิงลองดูนะครับว่าจะเอาขึ้นได้ไหมนะครับผม ดูการหว่านแหของอาร์มี่รอนนี่นะครับ อืมหาเวลาบานเปลี่ยนมาเนาะนี่เนาะ
อันนี้ดอกผมเอาแหนสิบสองเส้นมา
ทำ ทำทรงคือสื่อได้นี่เอาผมมาทายไหม
มือสิบสองเส้นนี่เอาเออ
ใส่
นั่น
อืมถ่ายไปแล้ว
นี่ดิ
นั่นหัวเขาได้
อ๋อ ปื๊ดไงกว่าหูนั่นเบิดอื้อหือบ่มีขาดโอ้โห
บ้าดูดมันโดด
นี่เอาซื้อนี่ เอาซื้อนี่นะครับเมืองปลากระโดดหลายหลายมาหากินปลาเผาสนอกว่า เห็นว่าปลาอยู่นี่ เขาบ่กินจักเทียฉันมาดูๆกับสิเบิดสาเองเด้
มาซอยกิน
มาซอยกิน มาดู
มันหลายสระ
วิธีการดึกแหของเอ่ออาร์มี่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาบอกว่าเขาหาอยู่หากินหมานนะครับผมใหญ่เสียหนาเด้ไทยไม่บ่ได้เด้แหเปียกน้ำเนาะเพราะมาโยนหมาขาวลงน้ำบ่ได้เด้
แม่งแม่งย้อนหลอนมาทางผีแม่ง
อืมมา เราต้องล่อมันก่อน
พี่ระวังใหม่ด้วย
เด้
ทั้งนั้นเนี่ย
เอามีใหม่เด้
มีอยู่
บ่เอาพูดมันมึงไปพุ่นเออนั่นละ
มาหอดบ่
เอาลุกตัวลงมา
อ๋อ มันโดดน้ำว่านเอาบ่ดึงเอาอยู่นี่ก็ได้นี่อามนี่
บ่
อืมดึงไปหอดอยู่หรอก
โอ้ดูเต็มอยู่ดิ
หรือพี่ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างจะวางอยู่ดิ
มา
เด้
มาดึงหลังไว้ไอ้เคยได้อยู่เกาหลีไอ้ว่านไปบักหนึงดึงบัดที่นี่จังหวะสี่จังหวะจังหวะสีว่านบักหานั่นยกขวดเราอะลืมดึงไอ้ตีลังกาตกน้ำเลยเนาะแหสิบสองศอกเนาะปาดป่าอะพุ่ม
ใส่วะ
มา
อะ
ผมต้องยางวานฝุ่นพี่
อ่าไปไปไป
พี่พี่
เออ มันสิว่าของไม่
ตายนี่พี่
นั่นบ่ไปดูครับไปดูนะครับ
ว่านบ่ต้องแตกก็ได้คันแตกก็สิ
เอออะ มาผมมาฟังมา
ใส่ตัวนี้ไม่แตก
อะ ดูกันนะครับผม
กินกันหรือเปล่า
เออ
อ้าววันเชอ
สวดเออหือได้เรียกเอาละบัดที่นี่
โอ้โหดูปลา
เออเบิ่งป่าเบิ่งป่า
เต็มแหเลย
ป่าจังหวะนี่
คันว่านแตกเอากินไม่ได้ดอก
อืมโอ้นี่เขาคำนวณแล้วว่าให้แตกนะครับให้ได้ซ้ำนี่
ได้เยอะหรือเปล่า
คันแตกม้านี่เอาขึ้นบ่ได้วะท่านปาดป่าพี่น้องเอ้ย
ถือไหนมันก็ถือมันหลายไปหน่อยมั้งวะ
พูดล่ะ
จะโดนหรือเปล่า
ขันโอ้โหมาแล้วครับ แต้มแรกโอ้โหปื๊ดสองบักนี่พอนี่
เออ
อือหือนั่นมันต้องใส่นี่ครับ โอ้โหพอดีพอดี
เอาโอเคเลยใส่นี่
อือหือใส่นี่พอดีครับ
โอเค
เออไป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 
เกียร์ได้ นี่
นี่ครับผมมันต้องไซส์นี้ โอ้กูไปคุ้มตักเหรียญยงหัน
ไซส์ใหญ่มาก
นี่ครับปาด
ใหญ่มากได้กินแน่นอน
นี่ละประกันเขาขายอยู่ตลาดตัวละร้อยยี่สิบโลกว่า นี่ครับผม โอ้ฮะอันขันบ้านมาถือกันจะสีวางไหนเหรอเนาะ
แล้วเข้าไปตำน้ำจิ้ม
นี่ครับ
คนหวานวันนี้ได้กิน
มันไม่เกี่ยวมาถือเอา
หืม
แน่นอน
ปาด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 นี่ โอ้โห
ต้องวัดต้องเอามือใส่เทียบ มันยังไงหัวไงวะไง
ดูมือครับ ดูมือครับ มือ มือผมเนี่ยนี่เพิ่งมือผม มือกลายเป็นมือเล็กไปเลยนะครับไงครับปื๊ดพูดล่ะอ่าที่นี่สีเอาไป อันประชุมเพลิง <laughs> เอาไปหัวเกียร์กันค่อยประชุมเพลิงกันนะครับ เนาะสะมีแต่ปลานินนี่กับแมนนั่นกับแมนนะครับ โอ้บรรยากาศดีดีพุ่นละยืดตะเวนกำลังสิตกดินนะครับเนาะอื้อหือนะครับช็อตที่สองนะครับช็อตแรกได้มาแล้วนะครับ ผมปาดเบิ่งทีละขันเอาแหขึ้นได้อะเอา
นี่
ตอนนี้ นี่เจ้าของสวนครับ มาดูกันนะครับผม
เปียกเบิด
นี่เซียน
เนี่ยนั่นน่ะมันไปจับเอาแล้วให้มันจับเอา
ฮะมันจับได้ติฮะมันเคยจับได้อยู่บ่อ๋อเอาเอามันสิโดดลงไปเอาปลาเด้นั่นน่ะ
มันลงลงไปเล่นน้ำปลาเลยพี่
บ่
เอาตัวใหญ่คือเอามาแม่เก๋มึงเอาแนวให้มันกินแล้วเก๋
เออ บ่ได้พี่
เอาตอนนี้ตอนนี้ออกซึบอื้อหือได้เบิดหนองปลาขนาดตัวน้อยยังออกได้อะโอ้โห
ออกเลย
ดอกนี่ครับ ดอกนี้นะครับผม
นายเห็นไม่ค่อยเลย
ไม่
อืมเต็มเลย
อือหืออายะลากขึ้นได้บ่ปลาหลายพุ่นเว้ยอ้าวหมายังงงครับผม หมางง หมางง นี่แหละพี่น้อง
ตัวใหญ่ขึ้น
ปลาเลี้ยงปื๊ดยังยังนะ
แม่งออกเลยว่ะพี่
อีตัวยังนะมัน
ตัวบักใหญ่
ปื๊ดเลียนทางออกกันไหม
ติดไหมดิพี่
โอ้มันกินใหม่พุ่น
อืมปอดเบิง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 
มึงมา
อู้ปากปากคือเขา
เฮ้ยมึงคือ
เบิงเบิง อ่าเออมันเห็น อื้อหือคิดว่าเอาขึ้นเมื่อไหร่ครับ
มึงมึงมึง
มันหนักหนักปลาคุณล่ะ ขนาดแห
อู้เดี๋ยวหอดปลาตะเพียนเลยพี่
บักที่ห้างเนี่ยนี่ อืมหมูหน่อยๆนี่สิปล่อย นี่ครับตรงนี้ก็สิเฮ็ดเป็นห้องพัก ห้องรับแขก อุดมสมบูรณ์บ่พี่น้อง ออกได้บ่ล่ะ อืม มาเบิ้งที่นี่ มาดูผลงานนะครับ
อืม
เออหมากับพ่อหมาปื๊ดอ๋อมันมีไหม
อืมเห็นบ่
อื้อหือ
อืม
พอดีพอดี
เอาอัน
นี่นี่นี่โอ้โห
นี่ตัวใหญ่นะพี่
มันได้แต่ตัวใหญ่ครับ ตัวน้อยมันหลอดออกเบิด
อู้ปลาเพี้ยนตัวใหญ่ตัว
อืมตัวเพราะว่าตัวปลาตัวน้อยมันหลอดออกเบิด นี่ โอ้ มันกินดิบบ่นี่แล้วนี่
หืม
เดี๋ยวมันปลาเพี้ยนพี่
มันกินบ่ ฮะ
ปลาเพี้ยน
ใส่ปลาตะเพียนโอ้นี่มีปลานิลกับปลาตะเพียนครับผมอู้ปลาตะเพียนนี่เอาไปลาบพี่แซวเนาะงั้นว่าเขาลาบบ่
ก่อยไป
ก้อย
ก้อยขันใส่หมดแดงไหม
เมียนครับ
ว้ายสุดยอดเลยแหล้วนี่ครับเรื่องตัวปลา
ตั้งกันว่าเพี่
อุ้ย เออ
ตัวตัวใหญ่ตัวงามหัวถึกบักถึกอะ
ออกมา
มันสมบูรณ์กว่ากันไหมเอาสองตัวพอมั้งเนาะ
สุดยอดสุดยอด อืมอืม